เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับที่มาของพลัง และความลับของกำไลตีบวกที่เธอได้มา น้องกำมลาของเราจึงต้องตัดสินใจไปหานามิยายของเธอที่การาจี และยายนานิจะมีคำตอบให้คลายความสงสัยของเธอหรือเปล่า ไปชมกันได้เลยใน Ms.Marvel EP 4 เริ่มเรื่องมาที่น้องกำลาของเราและแม่ของเธอ บนเครื่องบินโดยสารที่กำลังเดินทางไปที่การาจี น้องกำลาของเราก็นั่งเครื่องมาด้วยความเหงาหงอยเซ็งๆ เนื่องจากเรื่องที่เธอก่อไว้คราวก่อน นั่นก็คือการพังงานแต่งของไอ้หนวดพี่ชายของเธอ ด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้เธอถูกทำโทษด้วยการไม่ให้พูดเป็นระยะเวลา1 ปี แต่แม่ของเธอจะยกโทษให้เป็นกรณีพิเศษก็ได้ เนื่องจากนานิยายของเธอ อยากให้พวกเธอทั้งคู่มาที่ปากีสถาน เพราะงั้นแม่ว่าเราควรสงบศึกกันสักแป๊บนะอีลูก ระหว่างนั่งเครื่องเธอก็พยายามจะแชทไปขอโทษกับนายเคียอยู่ตลอด เรื่องที่ปิดบังพลังนี้กับเธอ แต่เธอก็ไม่ได้รับการตอบกลับมาเลย จากนั้นพวกเธอทั้งคู่ก็มาถึงสนามบินปลายทางที่การาจี ก็ได้มาพบกับไอแซแนกและโอเวสซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอ และตอนนั้นยายนามิเองก็มารอต้อนรับหลานๆลูกๆด้วย และดูเหมือนว่าคุณยายและคุณแม่ของเธอจะไม่ได้เหม็นขี้หน้าอะไรกันขนาดนั้น คุณยายต้อนรับพวกเขาด้วยความอบอุ่น หลังจากนั้นกำมลาก็กลับมาถึงบ้านยายของเธอ ในตอนเช้าก็ได้พบกับไอ้เจ้าแมกนัมน้องหมาตัวโตน่ารัก ซึ่งก็น่าจะเป็นน้องหมาที่คุณยายเลี้ยงไว้ ก่อนจะพากันขนของขึ้นไปบนห้องของเธอ ก็ปรากฏว่าเธอนั้นเข้าห้องผิด เธอเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยรูปวาด ซึ่งนั่นก็จะเป็นงานอดิเรกของยายของเธอ ที่มักจะวาดภาพจากความทรงจำในอดีตอยู่บ่อยๆ เพื่อไม่ให้เขาลืมมันไปซะก่อน คุณยายเดินเข้ามาหากำมลา และบอกว่าภาพพวกนี้มันเป็นเหตุการณ์ในช่วงแยกประเทศ ก่อนจะโชว์ภาพวาดแม่ของเธอไอชา หรือว่าย่าทวดของกำมลานั่นเอง จังหวะนั้นน้องกำมลาของเราก็ถามถึงเรื่องกำไลตีบวกที่ยายของเธอส่งไปรษณีย์ไปหาเธอ ว่าเพราะอะไรถึงส่งเจ้าหนี้ไปให้เธอ และคุณยายรู้เรื่องที่หนูเป็นจินหรือเปล่า คุณยายก็บอกก็รู้สิพอยายเคยเล่าให้ฟังอยู่ครั้งหนึ่งแต่รู้สึกมันจะเป็นทางพันธุกรรมหรืออะไรนี่แหละกำมลาก็แบบเอ้า เรื่องสำคัญขนาดนี้ทำไมถึงมาบอกล่ะคะไอ้ยายก็บอกไอ้หลาน นี่หนูกำลังหลงประเด็นหรือเปล่า มันไม่ได้อยู่ที่ยายเห็นนิมิตได้ยังไง หรือหลานเป็นจินหรือเปล่า แต่คือครั้งสุดท้ายที่กำไลนี้ถูกใช้ คือในช่วงแบ่งแยกประเทศ มันช่วยชีวิตนามิไว้ ตอนที่นานิยังเป็นเด็กน้อย เกิดพลัดหลงกับพ่อแม่ จากนั้นมันทำให้นานิกลับมาพบกับพ่อแม่ และสามารถขึ้นรถไฟได้ทันเวลาพอดี และมันน่าจะเป็นรถไฟขบวนเดียวกันกับที่เธอเห็นในนิมิตในคราวก่อนอีกด้วย ตอนนี้ไอ้กำไลนั่นมันเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างกับหลาน แต่ยายเองก็ไม่รู้เหมือนกัน มันคือสิ่งที่หลานจะต้องหาคำตอบด้วยตัวเองที่นี่ หลังจากนั้นน้องกำลาของเราก็เผลอหลับไปเพราะเหนื่อยจากการเดินทาง เธอก็ฝันถึงรถไฟปุ้นๆจึกจักจึกจักอีกแล้ว และมันยังมีเสียงบอกอีกว่าให้ตามหารถไฟซักกำมลา จากนั้นไอเซแนกกับโอเวสก็มาปลุกเธอ เพื่อจะพาน้องกำมลาของเราไปทัวร์เยี่ยมชมเมืองกันสักหน่อย มันบอกวันนี้กู plan มาอย่างดีรับรองมึงต้องถูกใจแน่ แต่ด้วยความเคยชินที่เธออยู่นิวเจอร์ซีย์เหมือนว่าน้องกำมลาของเราจะไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มซะแล้ว ว่างานเลี้ยงนี้เขาไม่ให้ใส่กางเกงยีนเข้างาน งานเลี้ยงหาอะไรมีกฎประหลาดชะมัดมันทำให้พวกเธอต้องนั่งแดกข้าวกันข้างนอกแถมยังไม่ได้ติดแอร์พัดลมก็ไม่มีให้ไออาหารนี้แม่งก็โคตรจะเผ็ดเรียกได้ว่าน้องกำลังของเราตอนนี้เหงื่อแตกพลั่กคูณ2หลังจากพวกเธอพากันแดกข้าวกันเสร็จเรียบร้อยไอเซแนกกับโอเวสก็ชวนเธอไปเที่ยวที่ย่านเมืองเก่าไอแม่ของเธอก็อนุญาตกำมลาจะได้เปิดหูเปิดตากับเขาซะบ้างส่วนแม่เองจะอยู่เมาส์ต่อกับพวกป้าๆญาติๆที่นี่แล้วกันแล้วอีกอย่างก็อย่าก่อเรื่องละอีลูกกำมลาก็บอกไม่อยู่แล้วรับรองสบายใจได้ด้วยเหตุนี้ทั้ง3ก็มาเที่ยวที่ย่านเมืองเก่าของกาลาจีเป็นย่านที่คนอินเดียมาตั้งรกรากแห่งแรกหลังจากแยกประเทศออกมาทั้ง3ก็เดินช้อปปิ้งเที่ยวเล่นกันไปเรื่อยจนกระทั่งซีแนกบอกว่าถึงเวลาที่นัดกับเพื่อนๆว่าจะพากันไปแดกกาแฟแต่น้องกำมลาของเราก็ไม่อยากไปเนื่องจากมีที่ที่กำมลาของเราตั้งใจที่จะไปตั้งแต่แรกนั่นก็คือสถานีรถไฟเก่ายังไงล่ะเธอจึงขอตัวแยกออกมาก่อนก่อนจะโดนฟันราคาหัวแบะจากไอ้ลุงตากล้อง cameraman อยู่ๆมันก็ถ่ายรูปกำมลาและบอกจ่ายเงินมาซะไอ้หนูน้องกำมลาของเราก็งงบอกอย่างนี้ก็ได้เหรอไอ้ลุงแต่จะซื้อก็ได้นะลุงต้องบอกทางไปสถานีรถไฟเก่าให้หนูก่อนไอ้ลุงก็แบบหวานหมูแล้วคราวนี้บอกไอ้หนูเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายๆขวาเดี๋ยวก็เจอเองกำมลาก็มาถึงสถานีตามคำบอกทางของไอ้ลุงนั่นดูไปดูมามันก็คล้ายกับสถานีรถไฟหัวลำโพงบ้านเราเหมือนกันนะเนี่ยมาถึงก็เห็นเขตห่วงห้ามที่ไม่ให้คนนอกเข้าไปข้างในแต่ไม่รู้เป็นอะไรยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุน้องกำมลาของเราก็จัดการสวมหน้ากากสุดเฟี้ยวที่ไอ้บรูโน่มันให้มาแล้วเข้าไปในเขตห่วงห้ามนั้นในทันทีขณะที่เธอกำลังอ่านข้อความอะไรบางอย่างบนกำแพงก็ได้มีมีดบินถูกปาเข้ามามันเป็นฝีมือของชายผ้าพันคอแดงปริศนาแถมมันยังตามกำมลามาตั้งแต่ย่านเมืองเก่าแล้วอีกด้วยเพราะมันสัมผัสได้ถึงพลังนูของเธอทั้งสองก็เปิด skill เข้าตีบวกกันแบบโชเชโชเชมันก็กระโดดหยองหยองปามีดบินอย่างกับดินจาเต่าส่วนน้องกำมลาของเราก็สร้างหมัดโจมตีพร้อมป้องกันมีดบินของมันเอาไว้ได้เห็นมันปามีดบินอย่างเท่ก็เลยกะจะปาสวนมันสักดอกแต่เหมือนจะไม่ได้ up skill ปามีดมาขนาดมันยืนนิ่งๆน้องกำมลาของเรายังปาไม่โดนน้องกำมลาของเราก็เลยกะจะหนีแม่งซะเลยแต่ก็โดนสกัดเอาไว้ได้มันก็เลยถามว่ามึงไม่ใช่พวกแคลนดิสไทใช่ไหมแล้วทำไมมึงถึงมีกำไลของไอชาได้กำมลาก็บอกตูนี่แหละหลานของไอชาตอนนั้นไอพวกตำรวจก็จะเข้ามาจับพวกเขาที่มาบุกรุกไอหนุ่มผ้าพันคอจึงพากำมลาหนีออกมาและอยากให้ไปเจอกับใครบางคนหน่อยมันก็พาเธอมาที่ร้านอาหารจีน ABC ก่อนจะพาไปเปิดห้องเข้ามาในห้องลับของพวกกลุ่ม Red Dagger วงบอยแบนด์ปากีที่คอยช่วยเหลือผู้คนจากสิ่งลี้ลับอย่างพวกแคลนเดสไทที่นั่นเธอก็จะได้พบกับไอวาลีดหัวหน้าแก๊งไอหนุ่มผ้าพันคอแดงมันก็มีชื่อว่าคารีมไอหัวหน้าแก๊งมันก็เล่าว่าพวกแคลนเดสไทมันไม่เหมือนจินที่เธอเคยฟังมาก่อนอย่างพี่ทอเทพเจ้าสายฟ้าของเราก็เรียกจินได้เหมือนกันพวกแคลนเดสไทและไอชามาจากอีกมิติที่เรียกว่านูและมีอีกหลายมิติที่อยู่รอบตัวเราแต่มองไม่เห็นและมิตินูก็คือหนึ่งในนั้นสิ่งที่กั้นระหว่างบ้านของพวกแคลนเดสไท กับโลกของเราก็คือม่านพลังแห่งนู นูก็คือแหล่งพลังงานของโลกจิน ม่านมิติ พลังของพวกแคลนเดสไตน์และของเธอก็มาจากมัน ถ้าพวกแคลนเดสไตน์ใช้กำไลนี่ฉีกม่านพลังได้ โลกของมันก็จะเข้ามาทำลายโลกของเรา เพราะงั้นการคุ้มกันกำไลนี่มันจึงเป็นเรื่องสำคัญ ก่อนที่วาลีจะสังเกตเห็นข้อความอะไรบางอย่างบนกำไล พร้อมใช้ Google แปลภาษา มันเขียนไว้ว่าสิ่งที่เจ้าตามหามันก็ตามหาเจ้าเช่นกัน ภาพก็ตัดไปที่เรือนจำซูเปอร์แม็กของหน่วย Damage Control ไอ้พวกแก๊งจินมันก็ขัดขืนจัดการพี่ยามเล่นหนีออกมาได้สำเร็จ แต่ก็ต้องทิ้งไอ้พ่อหนุ่มคำรานเอาไว้ เนื่องจากเขาได้เลือกฝั่งที่จะช่วยกำมลาในงานแต่ง และเขาจะต้องรับผลที่ตามมา ในการทรยศพวกพ้อง คือการโดนเตะออกจากแก๊ง ตัดมาทางด้านกำมลาของเราก็กลับมาหานานิยายของเธอที่บ้าน ยายก็บอกเป็นไงบ้างจ้าอีหลาน เจอสิ่งที่ตามหาบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าหลานยังไม่เจอก็ไม่ต้องรีบ ขนาดยายแก่ปูนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจริง ๆ แล้วตัวเองเป็นใครกันแน่ ในพาสปอร์ตเป็นคนปากีสถาน แต่รากเหง้านั้นเป็นคนอินเดีย ไม่ต้องรีบร้อนให้หลาน ใช้ชีวิตวัยรุ่นให้สนุก คืนนั้นน้องกำลังของเราก็ออกมาเที่ยว ไปปาร์ตี้รอบกองไฟกับไอราคีม และพวกแก๊งๆและดูเหมือนว่าเรื่องพวกนี้เธอจะไม่เคยทำมาก่อน ทั้งเรื่องนั่งล้อมวงพูดคุยเล่นดนตรี และยังวิธีการกินข้าวโดยวิธีแปลกๆตามสไตล์เด็กปากี ส่วนทางด้านแม่กำมลา เธอก็สวมบทบาทแม่บ้าน คอยทำความสะอาดบ้านให้แม่ของเธอยกใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นปัดกวาดเช็ดถู แม่แกจัดการคนเดียวหมด เก็บไปเก็บมาก็พบกับทอฟฟี่แข็งๆที่เต็มไปทั่วบ้าน คุณยายนามิก็บอกที่เก็บไว้ก็เพราะ รู้ว่ามันเป็นของโปรดของลูกตอนเด็กๆ ก็เลยเก็บไว้เผื่อลูกจะกลับมาทำให้ทั้งสองได้มีโอกาสนั่งปรับความเข้าใจกัน ว่าจริง ๆ แล้วเธอไม่ได้ตั้งใจจะหนีแม่ไปอเมริกา แต่ที่นี่มันไม่มีใครที่จะคบเธอ เพราะมีแม่เพอเจอร์เอาแต่คิดทฤษฎีบ้าๆบอๆเธอไม่เคยต้องการทฤษฎีพวกนี้ แต่สิ่งเดียวที่เธอต้องการก็คือแม่ของเธอ เช้าต่อมากัมมาลาก็มาฝึกใช้พลังกับไอ้พวกแก๊งเรดเดกเกอร์ วารีนหัวหน้าแก๊งก็บอก เราเชื่อว่าด้วยพันธุกรรมของกัมมาลา เธอจึงสามารถควบคุมพลังนูในมิตินี้ได้ แต่แล้วจู่ๆไอ้พวกแก๊งแคลนเดสไตน์ก็กระโดดลงมาเซอร์ไพรส์จากหลังคา จะเข้ามาชิงกำไลตีบวกของเธอ ไอ้สองแก๊งนี้มันก็เปิดฉากเข้าซัดกันอย่างนัว พี่หัวหน้าแก๊งของเราก็โหดใช่ย่อย สามารถต้านพวกมันได้พอสมควร ก่อนจะพากันหนีออกมานอกร้าน โดยใช้รถตุ๊กๆที่จอดอยู่พากันขับหนีออกมา ไอพี่โลนและนัสมา ก็ถีบพี่คนขับและขโมยรถตุ๊กๆของพี่แกตามมาด้วย ส่วนไอ้สองคนที่เหลือมันก็ขโมยรถ10ล้อและขับตามมาเหมือนกัน ไอ้พวกสองแก๊งนี้มันก็ขับไล่ตามกันไปทั่วตลาด เรียกได้ว่าในตลาดตอนนี้มันก็ชิบหายกันไปหมด จนกระทั่งน้องกำมลาเห็นชาวบ้านที่อยู่กลางถนน เธอจึงใช้พลังปกป้องคนพวกนั้น โดยการสร้างเกราะกำบังกั้นชาวบ้านพวกนั้นเอาไว้ทำให้ไอ้รถ10ล้อที่ตามมาชนและเกิดพลิกคว่ำพีวาลีนหัวหน้าแก๊งก็ทำการล่อนัสมาไปทางอื่น พวกกำมลาและไอคารีมก็พากันหนีออกมาอย่างทุลักทุเล ข้าวของที่อยู่บริเวณนั้นก็พังพินาศกันไปแถบๆจนกระทั่งพวกเขาหนีออกมาก็ได้พบกับไอพี่วาลีนอีกครั้ง วาลีนเห็นไอพี่โล้นที่ตามกำมะลามาทันจึงยอมเสียสละตัวเองปามีดบินไปปักไอพี่โล้นนั้นตายก่อนคนแรกก่อนจะถูกนัสมาใช้มีดแทงจากด้านหลังร่วงลงมาตายเช่นกันพวกเธอเห็นอย่างนั้นก็เสียใจเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่มีเวลาแล้วถึงจะเป็นเรื่องเศร้าก็ตามแต่ยังไงตอนนี้พวกเราก็ต้องหนีกันก่อนคารีมหยิบกระป๋องแก๊สปาใส่ทำให้เกิดระเบิดน้ำพุ่งกระจายออกมามันทำให้พวกเขามีโอกาสหนีหลบไปในซอกซอยหนึ่งได้แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นโชคร้ายมันดันเป็นซอยตันซะได้ทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกต้องเผชิญหน้าตั้งหลัก tag team บวกไอ้พวกแก๊งนี้ดูสักตั้งพวกมันก็กระโจนเข้ามาบวกกับกำมะลาอย่างไวทั้งสองก็ต่างซัดกันอย่างนัวเนียด้วยพลังที่กำมะลามีก็เหมือนกับจะเอาอยู่น้องกำมะลาของเราก็ใช้พลังสู้ได้อย่างสูสีและในที่สุดไอราคีมก็ได้ปลิดชีพเอามีดปักหลังไออดัมลูกน้องคนหนึ่งของนัสมาได้สำเร็จนัสมาเห็นอย่างนั้นเธอจึงโกรธจัดๆเข้าไปโจมตีกำมะลาหวังจะฆ่าเช่นกันแต่กำมะลาก็ใช้กำไลมากันเอาไว้มันทำให้มีดแทงเข้าไปที่กำไลอย่างจังกำไลมันก็เรืองแสงและปล่อยพลังบางอย่างออกมาส่งน้องกำมะลาของเราไปที่สถานที่แห่งหนึ่งเธอลืมตาตื่นขึ้นก็พบกับรถไฟปุ้นๆฉึกฉักฉึกฉักอย่างที่เธอเห็นในนิมิตแต่ดูไปดูมามันกลับไม่ใช่รถไฟแค่ขบวนเดียวและสถานที่นี้มันยังเต็มไปด้วยผู้คนที่กำลังขนของเตรียมอพยพออกจากประเทศดูเหมือนว่านี่อาจจะเป็นช่วงเวลาในอดีตช่วงแยกประเทศตอนที่นานี้ยายของเธอเกิดพลัดหลงกับพ่อแม่ก็ได้และเรื่องราวของ Ms. Marvel EP 4 ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของโคตรspoilด้วยนะครับ